เราจะมาทาแผลคิง ทาแผลไฟท็อปนะคะ จะใช้ตัวคิงท็อปโปแล้วก็ตัว เทอร์โบค่ะ ผสมกันนะคะ
ตอนนี้จากเทอร์โบก็เปลี่ยนชื่อเป็นรีเฟอร์นะคะ
ป้าไม่ได้ดูลำต้นใส่แต่โคนมันแล้วก็ใส่เป็นผง
อันนี้ก็สามารถทาแผลตรงนี้ได้ค่ะ ก็วิธีผสมก็อย่างที่น้องผสมเลยค่ะ
ค่อยๆละลายไป
มันจะช่วยสมานแผลได้เร็วขึ้น แล้วก็ยับยั้งในการขยายตัวของเชื้อรา อันนี้เทอร์โบใส่หรือรีเฟอร์เนาะ ใส่เพื่อการดูดซึมเข้าไปในแผลได้ไวขึ้น
คิงเทอร์โบ เราก็ใส่ประมาณ1ฝาก็ได้ค่ะ หรือว่า10 ซีซีนะ ก็ผสม
นี่แผลหลังจากที่เราเปิดทำความสะอาดแล้ว
ผสมอีกนะ
นาน
จริงๆเราก็ผสมท็อปโปให้เพิ่มความเข้มข้นได้อีกนะ